โรงเรียนบ้านแม่น้ำคู ภายใต้การบริหารงาน นางสิริรัตน์ทิแปลง ผู้อำนวยการโรงเรียน มีจำนวนบุคลากรทั้งสิ้น สิบสี่ คน จำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คน ด้านบริหารทั่วไป มีการประชุมวางแผนกับทุกภาคส่วนในการพัฒนา ในด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา เตรียมการโดยทำความสะอาดสถานศึกษา ปรับปรุงภูมิทัศน์ ซ่อมแซม วัสดุอุปกรณ์ที่ชำรุด พ่นหมอกควันกำจัดยุงลายทั่วบริเวณโรงเรียน ทาสีซ่อมแซมสนามเด็กเล่นให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ และดูแลความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ ด้านงบประมาณ ทางสถานศึกษาจัดเตรียมวัสดุครุภัณฑ์ อาหารกลางวันอย่างมีคุณภาพ ถูกต้องตามกฎระเบียบ มีการมอบทุนการศึกษาแก่ผู้เรียนอยู่เสมอ ด้านบุคลากร ปัจจุบันมีบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สิบสี่ คน มีหน้าที่สอนและบริหารงานทั้ง สี่ ฝ่ายอย่างเต็มศักยภาพ พัฒนาผู้เรียนทั้งในและนอกห้องเรียน ด้านวิชาการ มีการประชุมวางแผน จัดทำหลักสูตรให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ จัดสถานที่ให้สะอาดและสวยงาม มีจุดผนังแห่งการเรียนรู้ในรายวิชาต่างๆ พร้อมยังเน้นการสอนแบบ Active Learning เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ รวมทั้งทักษะอาชีพต่างๆ มีการจัดงานเปิดบ้านวิชาการในทุกๆ สาม เดือน และนี่คือส่วนหนึ่งสำหรับการเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆ ของโรงเรียนบ้านแม่น้ำคู